สภาองค์กรชุมชนตำบลป่าไผ่นี้ก่อตั้งมาได้ 8-9 ปีแล้วเจ้า ตามพรบสภาองค์กรชุมชนปีพ.ศ. 2551 นะเจ้า ก็มีประโยชน์กับชุมชนในด้านของการรวมกลุ่มกันนะเจ้า มีองค์กรชุมชนในตำบลมาจดแจ้งประมาณ 50 กว่าสภานะเจ้า เต้าที่เราได้ก่อตั้งมานี้สภาองค์กรชุมชนเนี่ยนอกจากจะเป็นเวทีกลางในการอู้คุยกันขององค์กรชุมชนเอาปัญหาของพี่น้องชาวบ้านมานั่งอู้จ๋ากันปรึกษาหารือกันแล้วนะเจ้า ก็เป็นเวทีเชื่อมโยงระหว่างประชาชนชาวบ้านองค์กรชุมชนในตำบลกับหน่วยงานของรัฐนะเจ้า ส่วนใหญ่แล้วแผนของหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ย หรือว่าท้องถิ่นต่างๆน่าจะมุ่งเน้นไปในด้านของโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องของการคมนาคม เรื่อง น้ำไหลไฟสว่างนี่นะเจ้า แต่ของสภาองค์กรชุมชนมองแตกต่างไปในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนของเฮานี่นะเจ้า แล้วก็เรื่องของ ปัญหาที่พี่น้องชาวบ้านบ่ฮู้ที่จะไปปรึกษากับใครเรื่องของการต่อสู้เรื่องของการ บ่ได้รับความเป็นธรรมถนนสี่เลนนะเจ้า เรื่องที่สองก็คือเรื่องของตลิ่งพังที่บ้านป่าไผ่ พรบของสภาองค์กรชุมชนเนี่ยถ้าเราเปรียบไปเหมือนเรามีดาบอยู่เล่มหนึ่งเนี่ยค่ะ ต้องหมั่นลับแล้วก็หมั่นใจ๊ดาบนั้นให้เป็นประโยชน์เลยค่ะ